เรามาอยู่สำหรับเกมแนว Turn Based กันบ้างนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมแนว Turn Based อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้จะรวบรวมเกมแนว Turn Based ที่เปิดใหม่ในปี 2024 ในช่วงใกล้ๆปลายปีมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับเนาะก็ในคลิปนี้ก็มี 10 เกมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มาหาเกม Turn Based มาใหม่น่าเล่นแล้วก็สนุกสนุกภาพสวยอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย ก็ยังคงอยู่กับเกมแนว Turn Based อยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Junkineering นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม Turn Based RPG ที่เราเนี่ยจะสร้างทีมหุ่นยนต์จากเศษขยะเนี่ยมาต่อสู้กันในดินแดนที่รกร้างนะครับซึ่งตัวเกมเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการตกแต่งหรือว่าการประดิษฐ์ตัวละครนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้มันสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการหรือเราสามารถเปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์เปลี่ยนชุดเกราะได้ตามที่เราต้องการเลยซึ่งตัวเกมมันจะเป็นการเล่นแบบว่าตามด่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวละครหรือว่าตัวฝั่งตรงข้ามก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันยังสามารถใช้ skill ที่ตามที่เราต้องการด้วยนะครับเราใช้อันไหนก็สามารถตั้งมาได้เลยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับเกมที่ทำจากซีรีส์ในบอร์ดเกมกันบ้างหรือว่าในหนังกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dune Imperium นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบก็คือไม่ชื่นชอบเลยนะมันจะอารมณ์คล้ายเกมวางแผนที่จะต้องวางการ์ดของเราเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้วางแผนกลยุทธ์ในการตัดสินใจต่างๆตัวเกมมันเป็นเกมที่ต้องใช้หัวคิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยภาพกราฟิกไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเน้นการวางแผนเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมเสียตังค์เนาะราคาก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถลองเล่นกันดูแล้วกันจากเปิดตัวใน store นอกไปนะครับก็คือ Final Fantasy VII Ever Crisis นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG บวกผสมแนว Turn Based ที่จะนำเนื้อเรื่องใน Final Fantasy 7 เนี่ยมาใส่ในภาคนี้นะครับที่อยู่บนภาคมือถือนั่นเองนะครับตัวเกมมันจะเป็นแนว Turn Based RPG นะครับแล้วก็ตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็ cutscene ทำออกมาได้ดีมากๆเพราะกราฟิกค่อนข้างสวยแล้วก็กินสเปคโคตรๆความจำเยอะ มากๆเลยนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สำหรับแฟน Final Fantasy ที่อยากจะหาเกมในมือถือเล่นเกมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยกราฟิกก็ถือว่าดูดี มีการเปิดกาชาปองมีการอัปเกรดต่างๆนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว Turn Based กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Three Kingdom Clash นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Three Kingdom Clash เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะนำเหล่าตัวละครสามก๊กเนี่ยมาสู้กัน ซึ่งตัวเกมมันจะสามารถจัดทีมตัวละครเพื่อไปสู้กับฝั่งศัตรูได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะอารมณ์คล้ายตัวเกมอัญเชิญนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถอัญเชิญเหล่านักรบต่างๆนะเพื่อมาต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้นะครับแล้วก็จะมีการอัปเกรดฮีโร่หรือว่านักรบต่างๆ ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่สามารถทำลายฝั่งตรงข้ามได้เร็วที่สุดก็ถือว่าเป็นอันชนะไปนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวจิบิหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะอยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวการ์ดกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Wild Force นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นแนวการ์ดที่จะผสมแนว roguelike ครับด้วยแล้วก็อยู่ในธีมยุคน้ำแข็งนั่นเองนะครับตัวเกมนี้เคยให้บริการทางฝั่ง PC มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้เปิดให้บริการทางฝั่ง Android แล้วก็ iOS กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเกมเราเนี่ยยังสามารถลงการ์ดโจมตีได้ด้วยเหมือนกัน ว่าเราเนี่ยจะลงการ์ดตัวไหนเพื่อช่วยตัวละครของเรานะครับตัวเกมจะเล่นตามด่านเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมมันๆแล้วก็เป็นแนว pixel art กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Home Planet Hunter นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีมแบบว่าเราเนี่ยจะต้องไปบุกเบิกดาวเคราะห์ต่างๆนะครับในการไปบุกเบิกดาวเคราะห์ต่างๆนั้นนะมันก็จะมีศัตรูต่างมากมายที่จะคอยจัดการเราอยู่นะครับซึ่งตัวเราเนี่ยเราก็ต้องจัดทีมไปสู้กับฝั่งศัตรูด้วยตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based แบบ real time นะครับก็คือปล่อยให้เขาตีไปแล้วก็เราเนี่ยมีหน้าที่ในการกดใช้ skill เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสนุกที่ว่าตัวเกมเรายังสามารถควบคุมจัดการ item ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นกันได้แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว Pixel Art เนาะเกมแนว Turn Based RPG กันบ้างนะครับแล้วก็เป็นเกมแนวตะลุย dungeon สู้กับ monster กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dark Fall นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยดำดิ่งไปอยู่ใน dungeon ต่อสู้กับพวก monster หรือว่าปีศาจต่างๆ เพื่อหาขุมทรัพย์ต่างๆนั่นเองนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมมันจะเป็นแนว Turn Based ภาพมุมมองบุคคลที่ 1 หรือว่ามุมมอง FPS นั่นเองเนาะแล้วก็ศัตรูต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เราได้เลือกสู้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเราเนี่ยยังสามารถอัพ status ของเราให้แข็งแกร่งตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกไม่ได้สวยนะครับมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ เลยนั่นเองนะโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกม PC ที่ลงให้มือถือกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Battle Crasher Night War นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปผจญภัยที่จะไปตามหาตัวของอารามัตเป็นผู้กล้าที่หายสาบสูญไปในป่าแห่งหนึ่งแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยผจญภัยตามป่าตามหาตัวละครนั้นไปให้ได้ตัวเกมก็จะมีการต่อสู้กับตัวของ monster ต่างๆอย่างเช่นพวกตัวปีศาจนะครับ undead หรือว่าตัวของหุ่นยนต์ก็ต้องเจอนะครับเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการต่อสู้แบบแนว Turn Based RPG ด้วยนะครับในการใช้ skill หรือว่าในการใช้ item ต่างๆขึ้นอยู่กับตัวเราในการวางแผนเลยทั้งหมดแต่ว่าในการเล่นในแต่ละด่านเราเนี่ยต้องบังคับเองนะครับมันจะไม่ใช่การวางแผนจะเป็นเหมือน RPG ทั่วไปในการเล่นนะครับเนาะก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านให้เราได้ดูกันด้วยว่าตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้เพราะตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับก็ไปลองซื้อไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ ใครที่เป็นแฟนหนัง Godzilla กับคองอยู่เนี่ยแล้วก็มองหาเกมที่เป็นแนว Godzilla แล้วคองอยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Godzilla X Kong Titan Chaser นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMO RTS นะสำหรับตัวเกมนี้นะครับหลักๆก็คือเราเนี่ยจะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วย monster ในเรื่องของคองแล้วก็ Godzilla ในการโจมตีหรือว่าในการหาทรัพยากรต่างๆนะครับเราเนี่ยจะต้องไปหาจากสัตว์เหล่านั้น monster เหล่านั้นในเรื่องแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีการวางแผนตัวละครวางแผนเมืองของเราให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีทั้งการอัปเกรดทหารนะครับอัปเกรดทรัพยากรต่างๆเพื่อทำให้เมืองของเราเนี่ยแข็งแกร่งนั่นเองนะครับตัวเกมภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ระบบการต่อสู้ภายในตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบการต่อสู้แบบแนว Turn Based RPG เข้าไปด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว Turn Based RPG กันบ้างแล้วก็เป็นเกมแนวสไตล์ Anime กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Millennium Tour L นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้จัดทีมเหล่าแม่มดนะครับไปสู้กับฝั่งศัตรูหรือว่าฝั่งตรงข้ามที่เรารู้จักกันดีนะครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่คล้ายๆเกมแนว Turn Based ทั่วไปเลยก็คือจัดทีมตัวละครเปิดกาชาปองเอาตัวละครใหม่ๆเนี่ยมาจัดทีมให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดตัวของตัวละครด้วยเหมือนกันตัวเกมก็จะมีระบบ skill เพิ่มเติมระบบ life skill อื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาก็อย่างเช่นการทำฟาร์มการทำอาหารที่เราเนี่ยได้ผ่อนคลายกันด้วยแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างที่สวยมากๆเลยเพราะมันเป็นแนว 3D เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมใน store ฝั่งต่างประเทศใครที่ต้องการจะเล่นจริงๆก็สามารถไปเล่น store ใน store นอกก่อนได้นะโอเคนะครับก็เป็นบ้างสำหรับ 10 เกมแนว Turn Based มาใหม่ช่วงปลายปีนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม